สวัสดีครับนักศึกษาและผู้ที่มีความสนใจในการฝึกฝนการใช้งานภาษาอังกฤษครับวันนี้เราจะมาเตรียมตัวก่อนการฝึกในชั้นเรียนว่าในเรื่องหัวข้อการสมัครงานหรือ job application นะครับซึ่งในการฝึกนะครับผมจะเริ่มต้นที่การอ่านโฆษณาภาษาอังกฤษก่อนนะครับก็คือเป็น job advertisement นะครับซึ่งตรงนี้หลักๆแล้วนะครับก็อยากให้สังเกตดูรูปแบบ อันนี้ผมจะยกอ้างอิงจากตัวโฆษณาที่อยู่ในหนังสือพิมพ์ซะเป็นส่วนใหญ่เพราะจะมีรูปแบบการออกแบบที่ค่อนข้างจะหลากหลาย เพราะว่าถ้าเป็นแบบในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างจะมีแบบฟอร์มที่ยึดตายตัวแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นระบบอัตโนมัติ มันก็จะเรียงตามระบบเลยนะ แต่ถ้าเป็นจากหนังสือพิมพ์มันจะมีความหลากหลายนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเจอ เพราะว่าบางส่วนเนี่ยจะที่หลากหลายกว่านะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ ถ้าสังเกตดูคร่าวๆนะเราก็จะเห็นลักษณะเป็นหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นด้านบนนะครับ ก็คือตัวของผู้โฆษณานะครับ ถัดมาก็คือตำแหน่งว่าตำแหน่งที่รับคืออะไรนะครับ มี responsibilities ก็คือความรับผิดชอบนะครับ requirements ก็คือคุณสมบัติที่ต้องการอยากจะได้นะครับ ซึ่งผมยกตัวอย่างคร่าวๆก่อนเราเห็นรูปแบบความหลากหลายของการสร้างนะครับ ซึ่งการที่จะมีตัวหนังสือมากหรือไม่มากมันขึ้นอยู่กับว่างบประมาณที่ใช้ในการโฆษณาในหนังสือนะครับในหนังสือพิมพ์เพราะว่าถ้ายิ่งพื้นที่เยอะนะครับราคาก็จะแพงบางทีก็จะเกิดการลดนะอะไรที่ไม่จำเป็นก็จะออกไปก่อนเฉพาะสิ่งที่จำเป็นใส่ลงไปนะครับ จากตัวอย่างนี้นะก็จะสังเกตครับจากที่ในตัวอย่างแรกจะมีโฆษณานะมีการให้ข้อมูลตัวนู้นตัวนี้นั้นจะไปหมด แต่พอบางตัวเนี่ยงบโฆษณาไม่เยอะนะก็จะเหลือเพียงแค่รับตำแหน่งอะไรเท่านั้นก็พอนะครับทีนี้ถ้ามาดูองค์ประกอบอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับมันจะมีอยู่ 5 องค์ประกอบใหญ่ๆในโฆษณารับสมัครงานก็คือ 1 advertiser นะครับก็คือผู้ที่ทำการโฆษณานะครับคือบริษัทหรือหน่วยงานที่โฆษณานั่นเอง position required ก็คือตำแหน่งที่ประกาศรับสมัครอยู่นะครับปกติก็จะเขียนให้เห็นชัดๆเลยเนี่ย qualification คือคุณสมบัตินะนั่นคือข้อมูลที่ผู้ที่สนใจจะต้องตรวจสอบตัวเองมีความสอดคล้องกับที่เขาต้องการไหมนะว่าจะเป็นการศึกษาประสบการณ์หรือคุณสมบัติอื่นๆนะครับ duties and responsibilities นะก็คือหน้าที่ของรับผิดชอบนะถ้าหากได้รับการคัดเลือกไปแล้วต้องทำอะไรบ้างนะครับและท้ายสุดคือ how to apply ว่าจะต้องสมัครอย่างไรนะครับ การส่งจดหมาย การอีเมล หรือการเข้าไปเดินไปที่ไปสมัครงานในบริษัทเลยนะครับ นอกจากนี้อาจจะมีในส่วนของบางโฆษณานะครับ ถ้ามีพื้นที่เยอะก็จะให้เป็นลักษณะผลประโยชน์นะครับว่าสิทธิประโยชน์ที่จะได้จากการทำงานเขามีอะไรบ้างนะ แต่ผมจะคงจะไม่จับตันเพราะว่ามีความหลากหลายพอสมควรนะครับและนั่นนำมาสู่ครับอย่างที่ผมบอกถ้าสังเกตดูนะครับมี advertiser จากโฆษณานี้ก็คือ ICRC นั่นเองนะซึ่งจะเป็นหน่วยงาน ซึ่งปกติก็จะมีโลโก้ให้สังเกตเห็นนะครับ position required นะตำแหน่งที่รับปกติก็จะทำเป็นตัวโตๆให้เห็นชัดๆนะครับอย่างนี้ก็คือ driver นะครับ qualification นะครับ qualification นี่คือคุณสมบัตินะครับ ซึ่งบางครั้งนะบางโฆษณาก็ใช้คำว่า requirement ว่าจำเป็นต้องมีอะไรบ้างนะมีเรื่องของมีอะไรบ้างครับ ระดับของโรงเรียนนะครับ ประสบการณ์การทำงานนะความสามารถทางภาษา อันนี้ใบขับขี่นะครับ แล้วก็มีความสามารถเฉพาะทางที่อาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้ในการทำงานนะครับ Duties and responsibilities อันนี้ก็จะมีเหมือนกันครับนะทำงานอะไรในสถานการณ์นี้คือขับรถขับรถได้กี่อย่างนะขับรถอะไรได้บ้าง ดูแลเรื่องของการตรวจสภาพรถยนต์ทำความสะอาดเป็นต้นนะครับ และท้ายสุดคือ how to apply นะครับ ก็จะบอกวิธีการเช่นนะฮะคือให้ส่ง complete CV นะ CV คือ curriculum vitae นะคือประวัติย่อหรือที่เรียกว่า resume ก็ได้นะครับ ส่งไปพร้อมกับหลักฐานอื่นที่จำเป็นไปยังที่อยู่ต่อไปนี้ก็คือทางเมลนะครับโฆษณาที่ 2 ครับนะถ้าดูอีกทีนะครับ advertiser นะครับข้างบนเหมือนไหมมาคล้ายๆครับแต่จริงๆแล้วตอนนี้โฆษณาที่เป็น advertiser อยู่ด้านล่างคือ applicants นะครับส่วนที่เห็นเด่นๆ แล้วนี่คือตำแหน่งที่ต้องการรับบางครั้ง ถ้ามันจะช่วยสะดุดตาของการโฆษณาเขาก็จะเอาตัวเลขคำที่ระบุตำแหน่งมาให้เห็นชัดๆแต่จะได้กวาดตา โอ้ นี่คือตำแหน่งฉันสนใจนะซึ่งจะเร็วกว่านะครับ Position required นะชัดเจนเลยครับ administration and accounts นั่นเอง ในส่วนของ qualification นะครับก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะของมีคุณสมบัติที่เจาะจงไปในเรื่องของ account เยอะเลย สังเกตดูจะมี account receivable นะครับคือดูแลในเรื่องของทางด้านบัญชีนะได้นะครับ payable นะเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีที่เรื่องของการจ่ายนะครับ invoicing หรือการ invoice การออกใบเสร็จรับเงินการดูเอกสารต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นงานด้านบัญชีก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติที่เจาะจงลงไปนะครับ Duties and responsibilities ส่วนนี้ไม่ได้บอกชัดเจนนะครับ แต่ว่าเรื่องงานบัญชีค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็คือจะสอดคล้องกับคุณสมบัติที่ต้องการดังนั้นก็จะเป็นเรื่องของ how to apply สมัครได้อย่างไรนะครับ ก็คือให้ไปที่เว็บไซต์นี้แล้วก็ศึกษารายละเอียดนี้จะเพิ่มเติมมาก็คือเรื่องของผลประโยชน์ที่จะได้ เช่นรายได้เงินเดือนนะครับว่าจะมีให้เท่าไหร่ มีเงินค่าล่วงเวลาอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นขึ้นอยู่กับว่าโฆษณานั้นมีเงินในการลงโฆษณามากน้อยเพียงใดนะครับ และนั่นนำมาสู่นะครับแบบฝึกที่เราจะต้องจำแนกนะครับ ก็คือในแบบฝึกนี้ก็จะมีคำที่ดึงออกมาจากโฆษณานั้นนะว่ามีคำว่าอะไรบ้างและมันอยู่ในหมวดไหนนะครับ อย่างตัวนี้ครับ engineer required ซึ่งคำนี้คำตอบที่เหมาะสมก็คือคำว่าอะไรครับ position required นะครับ ก็คือถ้าเป็นชื่อตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น teacher engineer nurse doctor อะไรต่างๆเนี่ยให้ทราบเลยครับเป็นในหมวด 2 เป็น position required ซึ่งหมายความว่าถ้าคุณสแกนหาคำพวกนี้เจอก็จะง่ายในการจะพิจารณาว่าโฆษณานี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องให้ความสนใจหรือเปล่านั่นเองนะครับ ถัดมาครับ Bachelor degrees in marketing นะครับ ก็คือปริญญาตรีทางด้านการตลาด นั่นคือในหมวดของอะไรครับ qualification นะครับ ถัดมาครับ excellent in English นะครับ คืออะไรภาษาอังกฤษดีเยี่ยมนะนั่นก็คือในส่วนของ qualification นั่นเองนะครับ Interested applicant must contact with the following number นะครับ ผู้สมัครที่สนใจนะครับจะต้องทำการติดต่อไปยังหมายเลขดังต่อไปนี้ นั่นคืออะไรครับ how to apply นะครับ Communication and interpersonal skills นะครับก็คือมีทักษะในการสื่อสารและมนุษยสัมพันธ์นะอันนี้ก็อยู่ในหมวดของอะไรครับ qualification นั่นเองนะครับ Coordinating with contractors นะครับก็คือทำงานร่วมกันกับคู่สัญญาดังนั้นตัวนี้ก็คือ duties and responsibilities นะครับ 3 years experience in building or ID works นะครับมีประสบการณ์ 3 ปีในงานก่อสร้างนะหรือ ID ID นี่มีลักษณะสองแบบนะครับ Industrial Design นะครับออกแบบทางด้านอุตสาหกรรมหรือ Interior Design ก็คือการออกแบบแบบภายในมัณฑนากรในทั้งคู่นะครับ อันนี้อยู่ในหมวดอะไรครับ ประสบการณ์นั่นก็คือเป็น qualification นั่นเองนะครับ Send your CV and current photo to rt@tta.com นะนั่นก็คืออะไรครับ เป็นวิธีการสมัครนะให้ส่งประวัติย่อและภาพถ่ายปัจจุบันไปที่เมลต่อไปนี้ นั่นคือ how to apply. Peshawar University นะครับ ถ้าเป็นชื่อของหน่วยงานอะไรเงี้ยสรุปเลยครับก็คือ advertiser นะครับ Trustworthy and punctual. Trustworthy คือเป็นคนซื่อสัตย์นะครับและ punctual คือตรงต่อเวลาดังนั้นนี่อยู่ในหมวดอะไรครับ qualification นะครับ Customer Service Executive ถ้าเจอคำนี้ครับ Executive ให้รู้เลยว่าเป็นลักษณะของงานลักษณะเป็นตำแหน่งงานผู้บริหารระดับสูงนะด้านไหนครับด้านของงานบริการลูกค้านะครับ Customer Services นั่นเองนะครับ Female who are at least 165 centimeters in height นะครับก็คือหญิงสาวนะครับผู้มีความสูงอย่างน้อย 165 เซนติเมตรอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัตินะครับ Please bring along your CV. Bring along คือนำมาด้วยนะครับ ก็คือประวัติย่อ photo and educational certificate นะครับ ก็คือประวัติย่อภาพถ่ายแล้วก็ใบรับรองทางการศึกษามา ถัดมาครับ Reno Showroom นะอันนี้ก็เป็นชื่อหน่วยงานดังนั้นจึงเป็น advertiser นะครับ Outgoing and friendly นะครับ คือทำงานนอกสถานที่ได้แล้วก็เป็นมิตรนะครับ นี่คือคุณสมบัตินั่นเอง Walk in interview with your CV นะ walk in ก็คือเดินเข้าไป เดินไปสัมภาษณ์เลยพร้อมกับประวัติย่อของคุณ อันนี้คือ how to apply นะครับ ถัดมาครับ have a good understanding of the news media นะครับมีความเข้าใจเป็นอย่างดีในสื่อทางด้านการข่าวนะครับอันนี้ก็เขาเป็นอะไรครับ qualification นั่นเองนะครับ ท้ายสุดครับ global media company นั่นคืออะไรครับ ชื่อเขา company ก็บอกแล้วบริษัท global media ดังนั้นก็คือเป็น advertiser นะครับและนั่นคือจุดเริ่มต้นนะของการสมัครงานนั่นคือคุณต้องอ่านโฆษณาสมัครงานให้ได้ก่อนว่าโอเค นี่เป็นตำแหน่งงานอะไรที่ประกาศรับสมัครอยู่ ถ้าหากสนใจจริง ๆ คุณสมบัติมีอะไรบ้าง หลังจากทราบคุณสมบัติก็ดูในเรื่องของ duties and responsibility นะครับว่าถ้าได้งานจะต้องทำอะไรบ้าง และท้ายสุดถ้าจะต้องสมัครจริง ๆ ต้องใช้อะไรบ้างและสมัครที่ไหนนะครับและนั่นคือในส่วนแรกก่อนแล้วเราจะเบรกกันสักครู่ครับและกลับมาสู่ส่วนที่ 2 คือ resume หรือประวัติย่อนะครับ